ครับ สวัสดีครับ สวัสดีกับอากาศที่ยามเย็นเย็นสบายนะครับ แดดร่มลมตกครับ เกือบ6โมงเย็นนะครับ วันนี้ 28 นะครับ มีนาคม 2562 นะครับ 6โมงเย็นนะครับ อุณหภูมิประมาณ 38 องศา ดูจากรถก่อนลงมารีวิวนะครับ พบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับ วันนี้ผมพามาชมพื้นที่สวยๆหนึ่งแปลง เกริ่นก่อนนะ ไม่ใช่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวต้องเดินไปให้เห็นอีกหน่อยนึงนะฮะ พื้นที่ 20 ไร่ นิดๆนะฮะ 20 ไร่กับอีก 10 กว่าตารางวา ผมเรียก 20 ไร่นะครับ เป็นที่นานะครับ บรรยากาศนี่ลูกทุ่งลูกทุ่งเลยนะครับ 20 ไร่ขายยกแปลงอยู่แค่3ล้าน9 3ล้าน9เฉลี่ยไร่นึงไม่ถึง 200,000 นะครับ เนี่ยมันจะตรงขึ้นไปอีกหน่อยนึงเนี่ยครับ ผมอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ อันนี้ให้มาดูแหล่งน้ำธรรมชาติ เนี่ยนะฮะ นี่6โมงเย็นนะครับ นะฮะ อุณหภูมิก็ถือว่าร้อนเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ ให้ดูบรรยากาศทุ่งนา ผมอยู่ที่ตำบลงิ้วลายนะครับ นี่อันนี้กำลังมีการก่อสร้างเลยนะครับ วันนี้มารีวิวกับผู้ช่วยนี่ครับ ลูกชาย <laughs> อ่ะนี่ครับ ติดคลองเลยนะครับ ติดคลองน้ำ ข้อเสียของมันมีอยู่ 3 ข้อนะครับ ถือว่าสวยนะ ข้อที่ 1 คือถนนเนี่ยมันเป็นลูกรัง แต่ห่างจากถนนลาดยางอยู่ประมาณสักไม่ถึง100 เมตรนะครับ ข้อที่ 2 คือน้ำไม่มี น้ำประปานะ แต่ถ้าน้ำคลองนี่ก็เพียบครับ อันที่ 3 คือไฟฟ้าไม่ผ่านนะครับ เหมาะกับการซื้อเก็บไว้ก่อน นะฮะ ผมว่าอีกไม่เกิน 2 ปี ไฟฟ้าประปาผ่านนะครับ เดี๋ยวตามผมมานะครับ อันนี้ดูบรรยากาศยามเย็น นี่ อันนี้ไปล้างรถมาแล้วครับ <laughs> ล้างจะไม่ได้ล้างมาเกือบ2 เดือน นี่ฮะนี่ป้ายเนี่ยฮะ นี่นะครับเขาก็จะมีการปรับปรุงลูกรังครับ ลูกรังนะผมก็ ชี้ชัดนะฮะผมไม่ได้โกหกว่าจะเป็นคอนกรีตนะฮะผมอ่านดูเป็นลูกรังนะครับ ทำไปยังอ่ะ ไม่แน่ใจนะฮะตามป้ายแล้วกันครับ บรรยากาศมันดีครับเหมาะกับการซื้อเก็บ เป็นมรดกตกทอด เฉลี่ยหนึ่งไม่ถึง200,000นะไร่หนึ่งนะฮะก็20 ไร่นิดๆเขาขายอยู่นะครับเจ้าของให้รีวิวขายอยู่ประมาณสัก3.9 ล้านราคานี้ตึงนิดนึงนะครับ ไปชมกัน เนี่ยฮะบรรยากาศท้องทุ่ง ท้องทุ่งจริงๆครับอยู่ที่อำเภอเมืองนะฮะลพบุรีแปลงนี้นะครับ อยู่ห่างจากโรบินสันแล้วกันนะผมเอาโรบินสันบิ๊กซีโลตัสโกลบอลเฮาส์โฮมโปรบรรดาห้างทั้งหลายเป็นจุดอ้างอิงเนี่ยประมาณ10 กว่ากิโลจากตรงนี้นะฮะ10 กว่ากิโลนะครับจากตรงนี้นะครับแสดงว่ามันไม่ไกลเลย บรรยากาศลูกทุ่ง ซื้อเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวความเจริญมันมาครับห่างจากถนนที่กำลังมีการพัฒนาของลพบุรีที่มีการก่อสร้างรถไฟฟ้ารางคู่ประมาณ5 กิโลนะครับ ข้างๆนี่เป็นคลองนะแต่มันจะรกนิดนึง อันนี้ผมมาถ่ายจากด้านท้ายนะครับ ให้ดูเห็นสายน้ำความร่มเย็นนะครับ วิถีชีวิตแบบบ้านๆ มันมีข้อดีข้อเสียมันจะมีอยู่2ฝั่งนะฮะฝั่งเนี้ย18ไร่ ฝั่งนู้นเนี่ยอีก2ไร่เมื่อก่อนเนี่ยมัน20กว่าไร่ไงมันโดนถนนตัดผ่านนะครับมันก็เลยมี2ส่วน นะครับเพราะฉะนั้นผมให้ข้อมูลตรงๆเนี่ยถนนก็เป็นอย่างเงี้ย ลูกรังก็ถือว่ากว้างนะ เฉพาะตัวถนนนี่ตก4เมตรเกือบ5เมตรเหมือนกันนะตัวถนนเนี่ยนะครับ เนี่ยท้องนา ที่นี่น้ำดีครับ น้ำเยอะฮะเห็นไหม นกบินกันเต็มเลยนะครับ ผมไม่ได้รีวิวมาประมาณวัน2วัน เจออีกแล้ว สังเกตคลิปผมไหมผมไปที่ไหนก็เจอแต่เนี้ยนกเนี่ยตัวเนี้ยไม่ใช่ตัวนี้นกสายพันธุ์เนี้ย อะไรนะเรียกอะไรนะกระแตแต้แวดหรืออะไร ไม่ใช่หรอกอะไรเรียกอะไรไม่เรียกไม่ถูกครับ นี่คือบรรยากาศโดยรอบ เดินไกลนิดนึงครับผมเพราะว่ามาจอดรถด้านท้ายเลยครับ อยากให้เห็นบรรยากาศแบบ ท้ายไปหาหัวไง <laughs> ด้านท้ายไปหาด้านต้นทาง ที่เห็นอยู่เสาไฟฟ้าแรงสูงเยอะนะครับ แต่เอามาใช้ไม่ได้ เหมาะกับการซื้อเก็บผมบอกเลยฮะซื้อเก็บปลูกบ้านก็ไม่เหมาะมันเปลียว ซื้อเก็บไปก่อนเดี๋ยวราคามันเพิ่มตอนนี้20 ไร่อะฮะ3.9 ล้านไร่หนึ่งไม่ถึง 200,000 อนาคตมันก็พัฒนาปรับขึ้นเรื่อยๆมันอยู่ในเขตอำเภอเมืองอะฮะแล้วห่างจากรถไฟฟ้ารางคู่ที่กำลังมีการก่อสร้างอยู่แค่ไม่ถึง 5 กิโลอะนะครับราคามันก็ต้องปรับ นะครับซื้อเก็บไว้เป็นสมบัตินะครับแล้วก็หลายๆคนมาทำสวนทำอะไรนะครับเช้าไปเย็นกลับได้ มาสายเอเชียทำสบายๆนะครับสายเอเชียมาที่เนี่ย ผมให้ชั่วโมงครึ่งอะจากกรุงเทพนะฮะ ผ่านอยุธยามานะครับมาเข้าทางอยุธยาก็ได้เข้าทางอ่างทองก็ได้เข้าทางสิงห์บุรีก็ได้มันเข้าหลายทางนะครับ มาทางพหลโยธินหมายเลข1ก็ได้นะครับผ่านรังสิตหนองแคหินกองวังน้อยมาเรื่อยๆนะฮะ สระบุรีพระพุทธบาทเดี๋ยวก็ถึงครับ มันถือว่าเส้นทางไม่เท่าไหร่ จะมาตั้ง2เส้นระยะทางก็ประมาณ100 กว่ากิโลครับ ชั่วโมงกว่าๆนะครับขับรถ นี่ ดูน้ำดิฮะ ทั้งน้ำทั้งนกเลยอะ เนี่ย มันเหมาะกับการมาทำการเกษตรแบบพอเพียงมาปลูกต้นไม้ซื้อเก็บปลูกต้นไม้ก็ได้ดินที่นี่มันเป็นดินดำนะเนี่ยไม่รู้เห็นฝั่งนู้นป่ะ ดินดำนะครับ อ่ะจะถึงแล้วครับ เขาเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรคือเก็บข้าวไปแล้วนะครับ กล้องจะสั่นนิดนึงนะครับเพราะพื้นถนนมันไม่เรียบ <laughs> นี่ถึงแล้วที่เห็นเนี่ยสีน้ำตาลเนี่ยทั้งหมดนะฮะให้ดูดินก่อนเดี๋ยวหาว่าผมโกหก เห็นไหม ไปดูดินใกล้ๆกันนะครับจะซื้อที่ส่วนใหญ่ให้ดูดินครับ แต่ก็ต้องดูก่อนนะว่าเราซื้อทำอะไรปลูกบ้านก็อีกอย่างหนึ่งปลูกต้นไม้ก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ดินดำ หลายท่านถามว่าดินเค็มไหม <laughs> ผมไม่รู้จะตอบยังไงจะตอบแบบดีๆก็ไม่น่าจะเค็มหรอกครับเพราะว่าดินมันไม่ได้ปลูกพวกอ้อยไม่ได้ปลูกพวกมันสำปะหลังอะไรต่างๆ <laughs> ถ้านั้นตอบดีๆนะจะตอบกวนๆก็ไม่เคยชิม <laughs> ไม่แน่ใจจริงๆไม่เค็มหรอกครับถ้าเค็มผมก็จะบอกว่าเค็มพูดตลกๆครับ อ่ะเนี่ยครับ ถึงแล้วนะครับ ซ้ายมือเนี่ยฮะ ที่เห็นเป็นทุ่งนาสี น้ำตาลไหมเนี่ยทั้งหมดนะครับ หน้ากว้างก่อนนะ ผมให้ประมาณสัก150 เมตรหน้ากว้างนะหน้ากว้างนะฮะจากนี้ไปถึงปลายนู้นนะฮะส่วนความลึก ก็ประมาณ100กว่าเมตร ฝั่งนี้อยู่18ไร่นะฮะโฉนดผืนเดียวกันนะครับ เนี่ย ฝั่งเนี้ย18ไร่ แล้วมันจะไปอยู่ฝั่งนู้นอีก2ไร่ คืออดีตมันคือสี่เหลี่ยม จริงๆผืนนี้เกือบเป็นจัตุรัสเหมือนกันนะเมื่อก่อนนะมันเคยเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสผมดูจากโฉนดนะฮะดูจากระวางแล้วมันมีถนนเนี่ยมาตัดผ่านคลองมาตัดผ่านมันก็เลยทำให้เมื่อก่อนเนี่ยเขามี20กว่าไร่ขึ้นนะครับแล้วมันหายไปนะครับปัจจุบันก็เลยเหลือเป็น20ไร่กับเศษๆอยู่นิดๆมันก็เลยกลายเป็นว่าที่มาที่ไปตรงเนี้ยฝั่งเนี้ย18ไร่ ฝั่งเนี้ย2ไร่นะครับ โฉนดผืนเดียวกันนะครับ สาเหตุที่ผมไปเริ่มถ่ายทำตอนที่มีน้ำเมื่อกี้ตอนต้นให้เห็นเพราะว่าท่านจะได้เห็นไงว่ามันไม่แล้งเนี่ยถ้าผมมาเริ่มตรงเนี้ยเอาแล้วคุณบอยเอาที่อะไรมาขายเนี่ยแห้งแล้งกันดารน้ำไม่มีอะไรไม่มีนั่นมันจะเป็นซะอย่างนั้นอีกนะครับผมเลยต้องไปเริ่มต้นให้เห็นไงนะครับว่ามันมีน้ำนะ อ่ะ นี่นะฮะเอาใหม่นะครับ สังเกตจากที่เป็นข้าวที่เก็บเกี่ยวแล้วนะฮะดูง่ายๆครับ หมดนี่เลยนะครับ ไปเดินไป ฝั่งนู้นคงไม่ต้องมองนะครับมันจะเหมือนกันอยู่2ไร่ นะครับ โอ้นกเยอะเลย เนี่ยจริงๆน้ำมีตลอดนะครับ เขาไม่ได้เอาผักตบชวาขึ้น ผมเชื่อนะอนาคตเส้นนี้จะต้องลาด ไม่ลาดยางก็ทำคอนกรีตผมเชื่อผมมีความเชื่อนะส่วนตัวนะฮะ แล้วไฟฟ้าเดี๋ยวจะผ่านเดี๋ยวพาไปดูครับใกล้ๆ ถ้าสนใจฮะนัดมาชมได้ครับ เบอร์ผมนะฮะ 0983875209 มีอยู่แถวนี้หลายแปลงอยู่เหมือนกันนะครับถ้าท่านมาท่านนัดผมจะได้ประสานทางผู้ที่นำพาชมหรือเจ้าของที่ให้นะครับ อย่ามาปุ๊บปั๊บแล้วนัดนะครับท่านจะไม่มาไม่เจอแล้วครับจะงง นะครับ อ่ะเนี่ย อ่ะไปดูกันต่อครับ ผมเดินมา9 นาทีละ อากาศสบายครับ เนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า เนี่ยเห็นไหมชอบจังเลย ชอบมาก <laughs> มันร้อนครับ ก็ตอนที่ผมจะลงจากรถอ่ะมัน37 องศาฮะ ช่วง นี้อากาศมันร้อนมากครับ ไปไหนก็ร้อนครับ อย่างนี้คงไม่แล้งนะครับ <laughs> เนี่ยคงไม่แล้งนะฮะเนี่ยไหม ดูบรรยากาศ นะครับ มาอยู่นะแล้วฝังท่อนะผ่านน้ำเข้าที่เรานะฮะ ถ้าเราจะให้เขาทำนาโดยเฉลี่ยนะที่นี่น่าจะทำนาปีละ2 ครั้งนะครับไร่ละค่าเช่านะโดยเฉลี่ยนะฮะผิดถูกอย่าว่ากันนะครับ 1,000 บาท ต่อไร่ต่อรอบต่อไร่ต่อรอบครับปีหนึ่งทำ2 รอบก็คูณไป เนี่ยครับโดยเฉลี่ยนะแจ้เขาเช่าทำนาก็ได้ซื้อเก็บไว้ก็ได้จะมาปลูกต้นไม้อะไรก็ได้ นะครับเห็นไหมล่ะไฟฟ้ามันไม่มี ไฟฟ้าแรงต่ำนะ220 โวลต์นะครับ ไอที่เห็นแรงสูงอ่ะเป็นแสนโวลต์ครับ ประปาก็ไม่มีนะครับมีแต่น้ำคลอง ถนนก็อย่างที่เห็นนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นอีกเส้นหนึ่งนะถนนนะฮะเป็นอีกเส้นหนึ่ง อ่ะไปเรื่อยๆเนี่ยจุดสิ้นสุดเราอยู่ตรงต้นไผ่เนี่ย เดี๋ยวผมไปดูทะแยงให้ เนี่ย เห็นไหมครับ มันไม่ได้กันดารแล้วครับออกไปถนนใหญ่นี้อีกนิดเดียวก็ขึ้นถนนใหญ่4 เลนแล้วครับ ถ้าท่านบอกโอ้โหอยากได้ที่ที่มันดูดี เขียวชอุ่มนานี่ดูดีนะครับ ความสูงนี่ไม่ต้องมากนะครับต่ำๆต่างๆราคานี้มันก็ไม่มีอะครับ นี่ผมเอาราคาที่จับต้องได้กับสภาวะเศรษฐกิจหลังเลือกตั้งมาให้ <laughs> นะครับมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้ดูดินใหม่ ยังเป็นดินดำอยู่นะครับ เนี่ยนะฮะ เห็นไหม เนี่ยไปถึงนู่นมอไซค์นู่นนะฮะ เนี่ย หมดนี้เลย มันลึกนะครับจากนี้ไปก็น่าจะ100 กว่านะฮะลงไปเนี่ยครับ ผืนนี้นะครับต่ำกว่าถนนนี่ประมาณด้วยสายตา เกือบเกือบเมตรครับไม่ถึงหรอกฮะเกือบเกือบอย่างน้อยก็60-70 เซนนะครับ เหมาะปลูกป่ามากช่วงนี้กำลังฮิตปลูกป่ากัน นะครับ อ่ะไปเดินต่อไป เห็นรถมอเตอร์ไซค์ไหมครับจักรยานยนต์คันนั้นนะฮะ อ่ะตรงนั้นน่ะที่เขาจอดนั่นแหละคือขึ้นถนน2 เลนละลาดยางนะครับ นะฮะที่ผม บอกพิกัดนะฮะเราจะไปตรงนั้นนะครับ ดินยังเป็นดินดำอยู่นะครับ ดูดีๆนะครับบางทีเขาเผาป่าแล้วมันดำแล้วดำจริงๆ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะไอ้มันแตกลายงาอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติครับมันมีน้ำแล้วน้ำมันแห้งไงฮะปกติครับ อันนี้ด้วยนะครับ ไป อันนี้ด้วยนะครับ นี่ฮะ18 ไร่2ล็อกเนี่ยครับ นี่นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นบรรยากาศอย่างนั้นฮะ นะตรงป่าตรงนั้นนะที่ยื่นไป2 ไร่อะฮะ นะตรงป่านั่นนะครับ อ่ะไป เดินกันต่อไปครับ เราเกิดมาเพื่อลุยครับ ให้กำลังใจหลังจากการเลือกตั้งนะครับผลการเมืองจะออกมาเป็นยังไงไม่รู้ครับรอลุ้นครับ ผมชอบนะเขาพูดที่เขาบอกว่า รัฐบาลจะเป็นใครไม่รู้อะแต่พรุ่งนี้ยังต้องออกเราก็ต้องออกมาหากินกันนั่นแหละฮะ อ่ะเนี่ยครับ จากนี้ไปด้วยนะฮะ2 ล็อกนะครับ2 ล็อกนะฮะ100 กว่าเกือบ200นะครับ เกือบ200 เมตร เนี่ยนะฮะ มีการหันมา <laughs> สยะยิ้ม แม่ฝุ่นมันเยอะอ่ะเนี่ยนะฮะ เกือบ200 เมตรครับหน้ากว้างไม่เกือบนะครับผมว่าใช่เลยนะฮะลึกไปก็100 กว่านะครับ ที่ผมบอกเมื่อก่อนถ้ามารวมถนนรวมคลองน้ำฝั่งนี้ตรงกลางแล้วก็รวมถนนฝั่งนู้นแล้วก็รวมไป2 ไร่ที่ตรงนู้นด้วยมันคือสี่เหลี่ยมจัตุรัสดูจากระวางนะครับ ไป ดูพื้นที่ไม่งงแล้วนะครับไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ของเรานะฮะแต่มันขนาดถนนเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ อันนี้ชัดแล้วนะฮะ น้ำไม่มีครับประปานะ ไฟฟ้าไม่มีครับ ถนนเป็นอย่างเงี้ยครับจากนี้ไปถึงปากทางประมาณ200 เมตรครับ ปากทางที่เป็นถนนดีๆนะ น้ำในคูน้ำเป็นอย่างนี้ครับ ดูชายน้ำนี่ฮะชายน้ำที่ น้ำมันจะกระตะลิ่งอ่ะเขาเรียกว่าตะลิ่งอ่ะน้ำกับ พื้นดินนะฮะเห็นไหมฮะมันเป็นสีดำนะครับ พื้นที่นี้เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ โฉนดคุดแดงนะครับผมบอกข้อเสียไปหมดแล้วนะน้ำไฟถนนนะครับกันดารไหมก็5 กิโลจาก นี่ไปถึงถนนใหญ่เลยนะครับแล้วก็10 กิโลไปถึงบรรดาห้างดังๆทั้งหลายโลตัสบิ๊กซีโกลบอลเฮาส์ ไทยวัสดุอะไรทั้งหลายแหล่นั่นแหละครับถึงตัวจังหวัดเลยนะฮะตัวจังหวัดลพบุรีเลยนี่อยู่ที่ตำบลงิ้วลายนะครับงิ้วลายนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับ นี่ไม่ใช่ครับ ผมจะค่อนข้างเดินช้านิดนึงเพราะว่าถนนมันเป็นอย่างเงี้ยฮะ อันนี้ดินลูกรังเลยครับลูกรังเลยลูกรังจะเป็นสีแดงๆหินคุกจะเป็นสีเทาๆ นะครับ ยางมะตอยจะเป็นสีดำๆเรียบคอนกรีตจะเป็นสีขาวๆเทาๆ บรรยากาศโอเคนะครับ ผมนึกบอกว่าใครจะมาอยู่บ้านตรงนี้ ซื้อปลูกบ้านนะอย่าปลูกนะฮะเปลี่ยวครับ เปลี่ยว นะครับแต่ออกไปนิดนึงก็เป็นชุมชนนะเหมาะกับการซื้อเก็บก่อนนะครับเพราะผมเชื่อว่าอนาคตอย่างที่พูดนะฮะความรู้สึกส่วนตัวนะ น้ำประปาไฟฟ้าจะมาหมู่บ้านจะมา เมืองจะโตแล้วที่มูลค่าจะเพิ่มเหมาะกับการซื้อเก็บเป็นมรดกให้ลูกให้หลานตอนนี้มันถูกเศรษฐกิจอย่างเงี้ยที่ถูกครับ ความคิดส่วนตัวนะฮะไปค้านกับใครอย่าว่าผมนะส่วนตัวครับที่มันจะถูกคนจะแย่งกันขายคนขายมากกว่าคนซื้อนะครับ คนขายมี10คนคนซื้อมีคนหนึ่งครับเศรษฐกิจอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นที่มันจะถูกถ้าคนขายแย่งกันขายแพงใครก็จะซื้อละครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องแย่งกันขายพออยู่พอได้พอกินกันเพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครมีกำลังอ่ะซื้อเก็บนะครับเหมาะครับ แล้วที่มันไม่ค่อยลดนะฮะที่นี่ประเมินราคาสูงนะครับ ราคาสูงประเมินนะฮะ ไร่หนึ่งที่ผมเดาไม่ผิดก็จะเป็นแสนแล้วมั้งนะครับ ประเมินนะฮะ จะขึ้นถนน ลาดยางละ นี่คือบรรยากาศ พระอาทิตย์ยังอยู่กับเรานะครับ ใครชอบฤดูร้อนบ้างครับขอเสียงหน่อย ผมคนหนึ่งแล้วฮะไม่ถูกกับฤดูร้อน ชอบสุดคือฤดูหนาวครับ แต่ฤดูที่ผมชอบมันไม่ค่อยมี ปีนี้ยังไม่เคยใส่ได้เสื้อกันหนาวเลยฮะมีแต่ใส่เสื้อกันแดด หนาวป๊บแป๊บป๊บแป๊บแล้วก็หายไป ถนนเส้นนี้ฝนตกไม่ต้องกลัวนะครับมันบดอัดแน่นครับไม่ติดครับไม่เป็นหลุมไม่เป็นหลุมไม่เป็นอะไรครับ คิดว่าเขาเทเนี่ย ได้ประมาณปีหนึ่งประมาณปีหนึ่งนะความหนาประมาณ30เซนเนี่ยฮะดูจากขอบนี่นะ ข้อมูลถูกผิดก็อย่าว่ากันผมเดาหมดนะฮะ น้ำยังอยู่กับเราครับนี่ ไปเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆ แถวนี้เป็นดินดำนะครับ ดินดีฮะ เห็นไหม สีดำนะครับ ดินจริงๆนะไม่ได้พ่นสีนะ ที่เรารู้แล้วนะครับ ไปต้นทางคือต้นน้ำกัน ต้นถนนต้นน้ำกัน เอาดูต้นน้ำก่อน เนี่ยถนน2เลนแบบไม่มีไหลทาง เนี่ยครับ เห็นไหมมันขนานถนนเข้าไปเนี่ยที่เราอยู่ตรงแป๊กล็อกที่3 4อ่ะ เนี่ย ตรงไปอีกประมาณสัก2 กิโล 3 กิโลก็จะขึ้นถนนนะครับเส้นลพบุรีบ้านแพรกบ้านแพรกคือเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาออกทางสายเอเชียได้ถ้าออกทางนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้ไปปุ๊บก็เนี่ยนะฮะอีก5กิโลนะครับจะเข้าสู่ถนน2เลนที่4เลนนะครับ4เลนที่เป็นเส้นของการก่อสร้างรถไฟฟ้ารางคู่ลพบุรีนะครับ อีกไม่ถึง10กิโลก็ถึงตัวจังหวัดไม่ถึงแล้วครับขับรถ10นาทีก็ถึง ให้ดูกันนะฮะ นี่ เห็นไหม คลองน้ำขนาบด้านข้าง เนี่ยบรรยากาศโดยรอบ ถนนเป็นอย่างนี้นะครับก็ตรงไปถนนโอเคนะฮะแต่ไม่มีอะไรทาง มาฝั่งนี้ เห็นไหมเห็นสายน้ำไหมฮะ น้ำมันดีนะครับ เนี่ย นี่คูน้ำ นะครับมาเส้นนี้ นี่ก็น้ำนะครับ เพื่อนบ้านไม่ต้องถามถึงครับไม่เห็นครับ เนี่ยนะฮะนี่ก็คือสายน้ำอีกเส้นหนึ่ง นี่ก็คือสายน้ำอีกที่ให้ดูไปเมื่อกี้ไปดูดินบ้านข้างเรือนเคียงเขาที่ข้างๆเขาเป็นยังไงกัน สีอะไรล่ะครับ นี่สีดำ ดินร่วนซุยครับ เนี่ย ดำไหมฮะดำจริงๆนะไม่ได้ดำจากการเผา วัชพืชหรืออะไรมันแล้วมันดำไม่ใช่นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยฮะบรรยากาศ โอเคไหมครับอย่างนี้ทวนใหม่นะครับ20ไร่นิดๆผมเรียก20ไร่นะครับ20ไร่เนี่ย ยกแปลงนะ3.9 ล้านราคาตึงนะฮะตึงนะครับไม่ต้องต่อนะครับตึงเพราะว่าตอนแรกเขาขาย4ล้านกว่านะครับตึงลงมา3.9 ล้านนะครับเปลี่ยนจากเลข4มาเป็นเลข3นะครับ3.9 ล้านแล้วก็ โฉนดคุดแดงนะครับเฉลี่ยไร่นึงก็ แสนปลายๆ100,000ปลายๆนะครับ โฉนดคุดแดงน้ำไฟไม่มีถนนไม่ดีนะครับถนนเป็นอย่างนี้ บ้านใกล้เรือนเคียงไม่มีนะครับ ห่างจากตัวจังหวัดไม่มากถ้าสนใจก็ลองมาชมดู อันนี้เขาก็มีการเนี่ยเห็นไหม เนี่ยบริหารจัดการน้ำ อันนี้เป็นถนนอีกด้านหนึ่งนะครับถนนมี2ด้าน ที่ผมบอกนะฮะ ก็ลองดูครับถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ คนขับรถมารับแล้วครับ <laughs> ภรรยาขับ ทุกวันผมเป็นคนขับ ลองดูครับที่อำเภอเมืองครับลพบุรียังมีอีกหลายแปลงนะครับแถบนี้นะฮะไร่หนึ่งเฉลี่ยราคาก็ 200,000 ต้นๆแถวนี้นะฮะอาจจะมี5ไร่ก็มีนะครับขออนุญาตเจ้าของที่นี่ประชาสัมพันธ์ข้ามแปลงนิดนึงนะครับ5ไร่3งานมีอยู่แปลงหนึ่งนะครับ ประมาณสัก จำราคาไม่ได้ 1.7 ล้านละมั้งแถวนี้นะ5ไร่3งาน 1.7 ล้านคร่าวๆนะครับแล้วก็มี9ไร่กว่าๆนิดนึง2ล้านกว่าบาทนะครับแปลงย่อมๆนะอยู่ห่างจากตรงนี้ไม่เกิน2กิโลครับ แล้วก็จะมี 50 กว่าไร่นะฮะ59 ไร่อยู่ที่หนองโดนนะครับหนองโดนติดจากตรงนี้ประมาณสักห่างจากตรงนี้ไม่เกิน5 กิโลนะครับไร่หนึ่ง150,000 150,000นะครับ อันนั้นโอเคกว่านี้แต่ถนนทางเข้ามันจะเป็นลูกรังยาวกว่านี้นิดนึงนะครับเคยทำคลิปให้แล้วนะครับทุกอย่างเคยทำคลิปให้ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ที่แถบนี้นะครับอำเภอเมืองลพบุรีอำเภอหนองโดนสระบุรีแถบนี้ติดต่อผมได้นะครับผมมีคลิปให้ชม อ่ะโอเคพระอาทิตย์ไปละผมก็ต้องไปเหมือนกันนะครับวันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชขอขอบพระคุณมากนะครับแล้วมีโอกาสเรามาพบกันนะครับวันนี้ขอขอบพระคุณมากพรุ่งนี้นะครับ จะไปรีวิวแปลงอื่นๆที่สวยๆให้ชมอีกนะครับวันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชขอกราบลานะครับมีโอกาสแล้วมาพบกันใหม่แล้วกัน อ่ะโอเคขอบพระคุณครับโชคดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยครับใครติดตามนาทีสุดท้ายขอเสียงด้วยแล้วกันครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับ